สวยครับดอกนี้ bet 13.5 บาทนะครับทุกคน องุ่นดอกนี้สวยไปทีโอ้ยสวยอยู่ทุกคนดอกนี้ครับ องุ่นมาอีกทุกคนเป็นไงล่ะครับทุกคน โอ้โห free spin ไปแล้วครับทุกคน free spin สวยๆไปตั้งแต่ bet แรกหมานทุกคนหมานโอ้ยสวยจัดมงกุฎมา เป็นไงเราเป็นไงเราทุกคน จัดจ้านในย่านนี้ ขออีกทีโอ้โหสวยทุกคนดอกนี้เป็นไงเล่า free spin มาแล้วทุกคน free spin เข้า2รอบมาแล้วทุกคน สวยๆเลยอ่ะอัพทุกคนโอ้ยต่อกันยาวๆทุกคน combo มาดิอะไรก็ได้โอ้ยทุกคน ไม่ใช่ combo ทุกคน free spin มาทุกคน ตื่นเต้นไปหน่อยทุกคน โหอันนี้ free spin นี่เข้าครั้งที่3แล้วทุกคน โหคลิปเดียว free spin เข้า3ครั้งกันทุกคน
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แชร์ควันโฮเท 4 5 6 7 8 9 9 ครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับพบกับผม Boon Black เหมือนเดิมนะครับผม อยู่กับผมเสี่ยเต้นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมโรม่านะครับอีกเช่นเคยวันนี้เรามากันในทุน100 บาทนะครับทุกคน ทุน100 บาท ดูดิว่าเราจะแตกกันสักเท่าไหร่กันนะทุกคน เมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงคลิปไปนะครับทุกคนมีน้องคนหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์ให้ทำสูตรให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ลงคลิปที่ผมทำสูตรน้องเขาให้ดูนะครับทุกคน สำหรับใครที่สนใจให้ผมทำสูตรอะไรก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทุกคน เพราะว่านะครับเดี๋ยวผมจะทำสูตรให้ทุกคนนะครับดูนะครับผม สวยครับดอกนี้ bet 13.5 บาทนะครับทุกคน องุ่นดอกนี้สวยไปทีโอ้ยสวยอยู่ทุกคนดอกนี้ครับ องุ่นมาอีกทุกคนเป็นไงล่ะครับทุกคน โอ้โห free spin ไปแล้วครับทุกคน free spin สวยๆไปตั้งแต่ bet แรกหมานทุกคนหมานโอ้ยสวยจัดมงกุฎมา เป็นไงเราเป็นไงเราทุกคน จัดจ้านในย่านนี้ ไปทุกคนเริ่ม free spin กันเลย ไปเกลือจังวะ สวยอยู่ อะไรวะทุกคน โหยสวยอยู่ครับ โล่ดอกนี้เป็นไงเราทุกคน ไปกันต่อเลยทุกคน สวยครับแจกันดอกนี้ทุกคน ปิ้ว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  สวยอยู่ทุกคน บวก72บาทนะครับทุกคนบวก58บาทแล้วนะ เราก็คลิปนี้เราก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนบวก100 200 300เราก็เลิกนะครับทุกคน พอได้ค่าข้าวได้ค่ากาแฟเราก็หยุด ไม่ต้องไปโลภมากนะครับทุกคน ได้น้อยๆกินนานๆได้ทุกวันก็ดีแล้วทุกคน สวยครับ สำหรับช่วงนี้ก็โควิดนะครับทุกคนโควิด -19 ระบาดหนักมากเพิ่มวันละ100กว่าคน ผมก็เป็นห่วงทุกคนจังเลย ท่านใดที่ทำงานนะครับทุกคนก็ ปิดแมสไปทำงานกันด้วยนะครับทุกคน เป็นห่วงครับสวยครับหน้าโรม่าครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน สวยอยู่ทุกคนดอกนี้ สวยครับทุกคนโล่ดอกนี้จัดไป40บาท สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ผมมาเล่นมาให้ทุกชม ให้ทุกคนดูนะครับก็มีความสุขสนุกสนานไปอีกแบบนะครับทุกคน ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ สวยแจกันดอกนี้ องุ่นมาอีกทุกคนเป็นไงแล้วเต็มแถวไปอ่ะ เกือบเต็มนี่หว่าไม่เต็มไม่เต็ม ไปลุยกันต่อทุกคน ลุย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  สำหรับใครที่มีสูตรโรม่าหรือว่าสูตรฟันสิงโตนะครับทุกคนก็ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคน สวยครับดอกนี้40บาทไปอีกแล้ว โลไปอีกหนึ่งที องุ่นไปอีกหนึ่งดอก ขออีกทีโอ้โห สวยทุกคนดอกนี้เป็นไงเล่า free spin มาแล้วทุกคน free spin เข้า2รอบมานะทุกคน เข้า2รอบสวยๆเป็นไงไปดู แจกันดอกนี้สวยๆไปหนึ่งที โรยอีกหนึ่งทีทุกคน เป็นไงล่ะครับทุกคน โอ้โหแจกันต่ออีก ไหลไปสวยๆไปลุก ไม่ได้ ไหลๆอะครับทุกคน บวกกันยาวๆ สำหรับใครที่ช่วงโอ้โหทุกคนดอกนี้สวยสวยสวย ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็มานั่งดูคลิปผมได้นะครับทุกคนแก้เหงาครับทุกคน ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ ไปลุยกันต่อ องุ่นสวยๆไปหนึ่งที ลุยลุย จุกรู เงียบๆหน่อยเหงาเหงา กักตัวในห้องเหงาอะ สวยครับดอกนี้โล ไปลุยลุยกันต่อเลย ไปเพิ่มเบ็ดอีกสักหน่อยนะครับทุกคน ขยับไปที่30 บาท เราก็มาวัดได้เสียงกันตรงนี้แหละทุกคน ถ้าได้ก็เลิกนะครับทุกคนโอ้โหองุ่นสวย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 ครับดอกนี้สวยสวยเลยอ่ะ สวยสวยเลยอ่ะครับทุกคนโอ้โหต่อกันยาวๆทุกคน คอมโบมาดิอะไรก็ได้โอ้ยทุกคน ไม่ใช่คอมโบทุกคน free spin มาทุกคน ตื่นเต้นไปหน่อยทุกคน โหอันนี้ free spin นี่เข้าครั้งที่3แล้วทุกคน โหคลิปเดียว free spin เข้า3ครั้งกันทุกคน จบ free spin นี้ผมก็น่าจะเลิกกันแล้วนะทุกคนบวก200-300แล้วเนี่ย บวกน้อยๆบวกนานๆ สวยครับดอกนี้ สวยๆไปอีกหนึ่งทีทุกคน หูย160 บาท ต้องเลิกต้องเลิกทุกคนบวกน้อยแต่บวกนะ ไม่โลภเป็นอันใช้ได้ทุกคน สวยครับดอกนี้จัดไปเป็นไงเรา ไปหนึ่งทีทุกคน บวกไป300แล้วทุกคน390 บาท เกินคุ้มอ่ะทุกคนดอกเนี้ยเป็นไง ต้องเลิกเลยครับต้องเลิกนะทุกคน บวกแล้วต้องเลิกโอ้โหทุกคนเป็นไงดอกนี้150 บาทอ่ะ สวยจัดอ่ะทุกคน โหผมนี่ยังชอบเลย โห free spin เข้าทีเดียว540อ่ะทุกคน มาเดี๋ยวเล่นปัดเศษทั้งหน่อยทุกคน ปัดเศษปัดเศษ ถ้าลงเหลือ700ก็เลิกนะครับทุกคนถ้าขึ้น800ก็เลิกนะครับ เกลียไปหนึ่งที อีกหนึ่งทีดิ อ๋อเกลือต้องใส่จะได้700ก็ต้องเลิกนะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ผมก็รักทุกคนนะครับ ใครที่ติดตามผมผมก็รักทุกคน ถ้าถึง100 ซับเมื่อไหร่ผมก็จะมีของมาแจกนะครับทุกคน ของรางวัลเล็กๆน้อยๆ อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอยู่กันไปยาวๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณครับทุกคนขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับทุกคน สวัสดีครับ